生きて恥ずかしめを受けず。
สวัสดีครับบิน Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Samkok fantasy นะครับผม เกมเปิดลงทะเบียนวันที่ 30 เดือนนี้นะครับ อีกกี่วันเนี่ยอีก 2 วันนะครับอย่าลืมมาลงทะเบียนนะครับ ของรางวัลแจกเยอะมากเลย เดี๋ยวเราอันนี้เดี๋ยวมีให้เครดิตซ้ายบนนะครับ เพราะว่ามีเอา tier list ของแกมาทำนะครับ ตอนนี้เกมเปิดลงทะเบียนของรางวัลต่างๆ แจกเยอะมากครับ เดี๋ยวมีขอให้ดูรายละเอียดแป๊บนึงนะครับ รายละเอียดของรางวัลต่างๆก็คือนี่เลย เปิดลงทะเบียนล่วงหน้านะครับ อย่างเป็นทางการวันที่ 30 มิถุนายนนี้ มีแจกกิจกรรมล่วงหน้าลงทะเบียนยอดคนดูทั่วโลก 200,000 500,000 1 ล้าน 5 2 ล้านนะครับ รับตั๋วคุณพลไปเลย 40 ใบ เกมนี้หมีบอกเลยนะ ค่อนข้างเกลือนะ แล้วก็แจกน้อย อันนี้ไม่รู้เซฟนอกหมีเล่นอะแจกน้อยมากครับ แต่เซฟไทยนี่น่าจะแจกเยอะนะครับ กิจกรรมหมุนวงล้อนะครับ มีรางวัลโชคดี iPad M4 Pro Nintendo Switch 2 นะครับ Samsung S25 ก็อย่าลืมมาลงทะเบียนกันนะครับ อาจจะได้ของรางวัลดีๆนะครับ แต่ถ้าไม่ได้ก็อย่างน้อยก็ได้ตั๋วเปิดฟรี 40 ตั๋วเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเปิดโค้ดเดี๋ยวก็คงเอาโค้ดมาแจกให้เหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆที่เล่น อันนี้บอกได้เลยประสบการณ์เล่นจริงนะ เพราะว่าหมีเล่นเซฟนอกหมีจบมาหมดแล้วอะ เป็นสามก๊กที่ดีต้นๆแน่นอน เพราะว่าอันนี้หมี test มาแล้วหมีก็เล่นแทบทุกสามก๊กอยู่แล้วครับ มันทำภาพมาดีสวย เดี๋ยวเรามาดูในส่วน tier ต่างๆแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นตัว SSR ของ V นะครับ V ก็จะเป็นในส่วน tier สำหรับการใช้ PVP ตัวข้างบนแล้วก็PVE ในการข้างล่างใช้ข้างล่างนะครับ แต่ว่าปกติเขาไม่ได้ใช้ SSR อย่างเดียวเขาใช้ตัว SP อยู่แล้ว ซึ่งตัว SP ก็จะมีแจกแต่ละก๊กอยู่แล้วครับ เดี๋ยวขออนุญาตบอกให้ฟังว่ามีเล่นทีมไหน แล้วก็แนะนำทีมสำหรับคนที่รอเล่น closed beta หรือ Open Beta นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำ SSR ไปก่อนนะครับ อันนี้ของ V ไปเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเป็นในส่วน SSR ของจกนะครับผมหลักๆใช้3พี่น้องอ่ะก็คือกวนอูเตียวหุยแล้วก็เล่าปีแต่ว่าต้องลงครบ3ตัวนะแต่ว่าส่วนใหญ่เขาใช้ตัว SP มากกว่าอันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ อันนี้ถ้าเกิดจะเน้นให้เน้น PVE เน้นตัวละครข้างล่างก่อนส่วนใหญ่ SR จะไปใส่ข้างหน้ามากกว่า SP จะใส่ข้างหลังนะครับก็ลองเลือกตัวดูแล้วกัน เดี๋ยวเอาไปว่า Open เดี๋ยวเปิดเดี๋ยวหมีแนะนำให้แต่เดี๋ยว ท้ายคลิปจะมีทีมของหมีที่หมีเล่นอยู่เซฟนอกเลยหมีแปะให้ดูนะครับ ว่าเล่นอะไรประมาณยังไงแต่หมีเล่นอยู่แค่โจ๊กอย่างเดียวนะก๊กอื่นหมีไม่ได้เล่นนะครับแต่ว่า PVP ก็เจอก๊กอื่นเหมือนกันก็พอจะพูดได้อยู่ว่าตัวไหนเก่งไม่เก่งบ้างนะครับประมาณนี้ ยังไง SSR ก็ไม่ได้ลงเยอะอยู่แล้วครับประมาณสัก 2-3 ตัวถ้าตัว SP มีครบสัก4ก็ลงแค่2ตัวเองนะครับประมาณนี้แต่ว่าในช่วงแรก อาจจะไม่มีตัวแต่ว่าตัวละครสามารถพัฒนาได้นะจาก SR SSR แล้วก็เป็น SP ได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นในส่วนของงอนะครับผมก็หลักๆก็ตามนี้เลยเน้น PVE ข้างล่างก่อนเลยครับตัวไหนมีก็จัดตัวนั้นไปก่อนเล่นไปก่อนนะครับการวัด tier คือนับจาก skill ที่เป็นเกรด UR ทุกตัวนะครับไม่ได้วัดจาก พลังเริ่มต้นแต่อย่างใดนะครับเกมนี้มันก็เน้นที่ skill แหละ แล้วก็เน้น combo นะครับเน้น combo เอาคือเอาตัวละครมาใส่ให้มันเกิด skill combo นะครับ ต่อไปนี้ส่วนฝ่ายฮั่นนะครับผมก็คือฝ่ายอิสระก็คือลิโป้แต่ว่าลิโป้ภาคนี้ไม่ค่อยเก่งนะ คือทั้งตัว LNR แล้วก็ตัว SP ไม่เก่งเลยครับมีลอง ไม่เก่งจริงๆอ่ะมันสู้พวกกวนอูไม่ได้นะกวนอูมันโหดกว่าเยอะเลยเตียวเลี้ยวก็ยังเก่งกว่าเลย อ่ะก็ลองดูครับตัวละคร ส่วนใหญ่มันจะเล่นมิกกันมันไม่ได้เล่นฝ่ายเดียวกันซะหมดนะครับประมาณนี้ ต่อไปเป็นในส่วนตัว SP นะครับ อันนี้เป็นในฝั่งวุยนะครับอันนี้คนนิยมสูงสุดเลยที่นิยมก็คือซูมาอี้ครับซูมาอี้นี่โคตรเก่งเลย ลองมาก็กุยแกครับแล้วก็เตียวเร็วแล้วก็โจโฉสุดท้ายเลยก็เอาจริงๆถ้าเกิดสมมติใครจะเล่นวุยก็พยายามรีหาซูมาอี้แล้วก็ เตียวเลี้ยวแล้วก็กุยแกสัก2ใน3ตัวนี่แหละแต่ว่าซูมาอี้ต้องมีถ้าใครจะเล่นวุยนะครับก็ตัวแบกหลังหักก็ซูมาอี้เนี่ยแหละครับ แล้วถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆหาได้3ถึง4ตัวก็ไปค้าข้างบนตัวข้างบนต่อครับเอาอีกสัก2ตัวก็เล่นได้แล้ว แต่เกมนี้จริงตัว SR ตัว SR ตัวไหนที่ซ้ำเยอะๆก็เอาตัวนั้นไปลงนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนฝั่งโจ๊กนะครับ จกอันนี้หมีเล่นเองเลยก็มีในส่วนกวนอูนะครับกวนอูนี่คือเก่งสุดแล้ว เพราะว่าตัวของเขาจะต่อ combo รัวมาก แล้วก็ทำไปตายแรงมากครับ อ่ะต่อไปเป็นในส่วนเตียวหุยนะครับ ก็ลองลงมา ถ้าเกิดใครคิดจะรีเล่นจกนะครับ อย่างของหมีนี่หมีก็เล่นจกก็กวนอู number one เลย แล้วก็เปิดเตียวหุย2ตัวแค่นี้ก็เก่งแล้ว แล้วก็ไปเปิดเอาจูล่งอีกตัวหนึ่งส่วนของเบ้งที่หมีเล่นเนี่ย มันจะมีแจกกิจกรรมอยู่แล้วนะครับ ส่วนเล่าปี่มีไม่มีก็ได้แต่ถ้ามีได้ก็ดี แต่ว่าจะมีครบ5ยากครับ ส่วนใหญ่เน้นๆก็คือกวนอูกับเตียวหุยนี่แหละ แล้วก็ ขงเบ้งก็มีแจกกิจกรรมก็3ตัวแล้ว มันค่อนข้างดีตรงที่ว่ามันมีขงเบ้งแจกเนี่ยแหละครับ แล้วเพื่อนๆก็ไปทำตัว SR ข้างบน ตัวที่เราขาด อ่ะต่อไปเป็นส่วนฝั่งงอนะครับ เก่งสุดคือซุนเซ็กนะครับลองมาก็จิวยี่ แล้วก็เป็นในส่วนใต้เกียว แล้วก็ซุนฮูหยิน หลักๆเลยที่เขารีกันถ้าเกิดจะเล่นงอก็จิวยี่หรือก็ซุนเซ็กเนี่ยครับ2ตัว เอา2ตัวนี้ได้ก็สามารถเล่นตัวอื่นได้เลยครับ อาจจะได้2ตัวแล้วก็ไปค้าตัวข้างบนก็ได้ หรือไปค้าตัว SR ที่ซ้ำเยอะของก๊กอื่นเอามาผสมก็ได้ครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นทางเลือกนะครับ ของคนที่จะเล่นงอนะ แต่อันนี้อันเนี้ยก๊กอื่นอะหมีไม่รู้แต่หมีเล่นจกอะมันง่ายจริงกวนอูกับจูล่งหมีไอที่หมีลองแค่กวนอูกับจูล่งอะเปี้ยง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 ตายเปี้ยงตายเปี้ยงตาย ก็ถ้าเกิดสมมติ ไม่รู้จะดูไกด์ใครก็มาเล่นจกแบบหมีก็ได้ <laughs> เดี๋ยวหมีจะทิ้งลิงก์ที่หมีเล่นเซฟนอกไว้นะครับ อยู่ใต้คลิปเพื่อนๆเข้าไปดูได้เลยถึงความโหดของกวนอูกับจูล่งนะครับ แล้วก็ขงเบ้ง แต่เตียวหุยหมีเปิดไม่ได้นะเตียวหุย SP คือเกมนี้มันจะมีเปิด3วัน SP ตัวหนึ่งวันหนึ่งก็มีสุ่ม SSR นะครับ อะไรประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นสายเติมมันจะมีกล่องให้เลือกอยู่แล้ว ต่อไปสุดท้ายก็คือฝั่งอิสระนะครับริปโป้บอกแล้วภาคนี้กากจริงหมีลองมาแล้วเขาเลยไม่นิยมนะครับตัวที่ดีที่สุดของฝั่งอิสระ SP เลยก็คือฮัวโตครับตัวโตนี่คือก๊อตแทบทุกอย่างจริงอันนี้จริงนะแต่หมีเปิดไม่ได้เหมือนกันแต่หมีเห็นเคยเจอ PVP อยู่มันโกงอ่ะ มันทำได้ทุกอย่างเลยครับฮัวโตเนี่ยเพราะฉะนั้นฝั่งนี้ตัวละครที่ควรต้องหาคือฮัวโต ต่อไปรองลงมาคือโจจูนะครับแล้วก็เตียวเซียนแล้วก็สุดท้ายริปโป้บวย ถ้าจะเอาแบบ OP เลยใช่ป่ะแบบเล่นแบบเริ่มมา starter แบบโกงๆก็รีเอาฮัวโตกวนอูเตียวหุย3ตัวแค่นี้จบแล้วถ้าจะเอาแบบ OP เลยนะครับแบบเล่นแบบง่ายๆถ้าจูลงได้ก็เอาแต่ว่ากวนอูหมีแนะนำให้มีนะกวนอู เตียวหุยแล้วก็ถ้าเปิดจูลงได้ก็ผสมก็ได้ขงเบ้งมีฟรีแล้วก็ถ้าเกิดเปิดได้ฮัวโตถ้าเกิดกวนอูฮัวโตก็เล่นยาวได้เลยครับสบายสุดแค่นั้นเอง จูลงเดี๋ยวเปิดไปเรื่อยๆหรือเตียวหุยเปิดเรื่อยเดี๋ยวก็ได้ประมาณนี้นะครับอันนี้คือคำแนะนำจากประสบการณ์ที่เล่นนะครับ ถ้าเกิดจะเล่นฝั่งอิสระตัว SP ก็หัวโตเตียวเซียนแล้วก็โจจูริปโป้ไม่ต้องครับ <laughs> ริปโป้ไปใช้ตัว SR ข้างบนหรือตัว SR ตัวข้างบนยังเก่งกว่าเลยนะความรู้สึกหมีอะ แล้วนี่ก็คือทีมที่หมีเล่นนะครับเซฟนอกถ้าเกิดเพื่อนๆอยากดูคลิปก็ไปดูใต้คอมเมนต์ได้หมีลงไว้นะครับตัวซ้ายกลางก็คือกวนอูนะครับตัวซ้ายล่างคือจูลงหมีเอาแค่มีแค่2ตัวเนี้ยแบก damage ยิงตายหมดอันนี้คือด่านกิจกรรมยากสุดนะแล้วก็หมีเล่นผ่านไปถึงบทที่20แล้วก็เล่นไป มันจะมีกิจกรรมเล่นเนี่ยมันจะมีแจกขงเบ้งเนี่ยตัวกลางขวาเห็นไหมครับส่วนตัว SSR จะเป็นแค่ขวาบนขวาล่างแล้วก็น้องผู้หญิงผมฟ้าอันนี้จะเป็นตัวแจกเป็นตัวฮิว หมีจำชื่อไม่ได้แล้วแต่แจกเยอะครับมันทำแม็กได้เลยแล้วฮิวแรง ส่วนตัวขวาบ้างรู้สึก แก๊งวุยเนี่ยแหละหมีจำชื่อไม่ได้แล้วล่ะแต่วันแจกเยอะมันเป็นกิจกรรม ก็อย่างที่บอกคือตัวข้างหน้าเน้น SSR ที่แบบว่ามันซ้ำเยอะๆให้มันยืนได้นานๆแค่นั้นครับพอถ้าเกิดมันยืนได้นานใช่ป่ะกวนอูก็ฟันตายหมดหรือไม่ก็จูลงก็ได้นะครับ อ่ะสรุป ถ้าใครอยากจะเล่นแบบ OP เลยจะไปลองเซฟนอกก็ได้ครับ ถ้าจะเอาแบบสบายก็แนะนำครับกวนอูบวกฮัวโต2ตัวแล้วก็เตียวหุย3ตัวแค่นี้จบเลยถ้าจะเล่นแบบ OP เลยนะ แล้วก็ถ้าทันกิจกรรมเซฟนอกก็เอาขงเบ้งได้อีกตัวก็4ตัวจบแล้วครับแล้วก็ไปทำตัวฮิวตัว SR ที่ซ้ำเยอะๆอยู่ข้างหน้ามันตายยากๆจบแล้วถ้าเกิดเปิดจูลงได้ก็ดีเอามา combo กับกวนอูก็ยิ่งหนักเลยแล้วก็ค่อยไปเปิดหาเตียวหุยอีกตัวหนึ่ง อ่ะจบเรียบร้อยแล้วสำหรับหมีนะครับที่อันนี้ประสบการณ์ที่หมีเล่นมาเซฟนอกก็เอาแค่ว่ากวนอูกับจูล่งแล้วก็ขงเบ้ง SP นะถ้าไม่มีฮัวโตหมีก็เล่นผ่านหมดแล้วอะ ถ้ามีก็คือ OP สุดๆเลยครับเอาไปเล่นแบบ PVP ก็จะได้เปรียบคนอื่นมากประมาณนี้นะครับ อ่ะเผื่อใครเมื่อถามอะไรเกี่ยวกับ Samkok fantasy ก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับสำหรับเกมนี้ก็ใกล้เปิดไทยแล้วนะครับอย่าลืมลงทะเบียนวันที่30นี้ด้วยนะครับใครมีคำถามอะไรพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้นะครับแล้วเจอกันนะครับ